บทที่ 520 ทำบันทึกจิตวิญญาณเถิงตาวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม ฤดูการจ้างงานใหม่ของเถิงตาเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่คือการจัดสอบคัดเลือกพนักงานรวมทุกกิจการครั้งที่ 2 ฝ่าย HR ที่รับผิดชอบเลือกการรับคนคุ้นเคยกับกระบวนการต่างๆแล้วจึงจัดการงานต่างๆไปตามลำดับขั้น ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการสอบข้อเขียน หลังจากนั้นก็จะเป็นการสัมภาษณ์การทดลองงานและการสอบวัดเรื่องจิตวิญญาณเถิงตา อูปีนอที่ห้อยป้ายพนักงานอยู่มองเหล่าคนหางานด้านนอกห้อง ประชุมแล้วอดรู้สึกท่วมท้นขึ้นมาไม่ได้ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ อูปีนอนึกถึงครั้งแรกที่ดวงชะตานำพาเขามาพบกับเถิงตาตอน ช่วงต้นพฤศจิกายนปีก่อนเขาพยายามดึงตัวห่าวฉอยงจากฉางหยางเกมใส่แต่เรื่องก็กลับพลิกตาลปัตร เขาลงเอยด้วยการมาสมัครสอบคัดเลือกเข้าทำงานกับเถิงตาอย่างแน่วแน่ผ่านการคัดเลือกทั้ง3ขั้นและได้เป็นพนักงานฟูลไทม์ของเถิงตาอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นเขาก็สร้างผลงานดีๆมากมายที่รู้สึกพอใจในตัวเองที่สุดก็คือตอนที่สรุปความเป็นจิตวิญญาณของเถิงตาออกมาแล้วนำไปใช้แนะนำแนวทางให้เหล่านักเขียนของเว็บจงเตียนจงเหวิน ถือว่าเป็นการนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่านะ พอนึกย้อนกลับไปชีวิตของเขาพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือในเวลาแค่ครึ่งปีจนอูปีนออดรู้สึกทึ่งไม่ได้ การสอบคัดเลือกพนักงานเถิงตารอบนี้มีคนสมัครเข้าร่วมเยอะ กว่ารอบก่อน แค่นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าชื่อเสียงของเถิงตานั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งก็เพราะมีตำแหน่งงอเพิ่มขึ้นและหลากหลายวงการขึ้น อีกส่วนก็เพราะจำนวนคนสมัครแต่ละตำแหน่งงอเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันคู่รักคู่หนึ่งให้กำลังใจกันอยู่หน้าทางเข้าห้องประชุม ดูแล้วน่าจะ สมัครเข้าสอบคัดเลือกพนักงานเถิงตาทั้งคู่ พยายามเต็มที่นะตัวเองทำได้แน่นอนตัวเองก็เหมือนกันที่ตัวเองทุ่มเทมาทั้งหมดต้องทำให้ได้รับเลือกแน่นอน ถ้าเราได้รับเลือกไว้ย้ายไปเช่าบ้านหลังใหญ่กว่านี้กันเนอะ ถ้าได้เข้าทำงานที่นี่ก็ไม่ต้องทำโอทีอีกเดี๋ยวเขาทำอาหารอร่อยๆให้ตัวกินทุกวันเลยนะ เราต้องได้เข้าแน่ สู้ตาย ทั้งสองให้กำลังใจกันและกันก่อนจะเดินเข้าห้องสอบ เหตุการณ์แบบเมื่อครู่มีให้เห็นบ่อยๆถึงส่วนใหญ่จะมาคนเดียวแต่หลายคนก็พาครอบครัวมาด้วยดูแล้วเหมือนมาส่งบุตรหลานไป ออกรบไม่มีผิด ฝูงชนจอแจด้านนอกทำให้อู่ปืนนึกถึงภาพครอบครัวที่รอคอย อย่างเป็นกังวลอยู่หน้ามหาวิทยาลัยช่วงสอบเข้า แต่ก็ถือว่าไม่แปลกการสอบคัดเลือกคนเข้าทำงานของเถิงตา นั้นน่าจะสำคัญไม่แพ้การสอบเข้ามหาวิทยาลัย ไม่ต่างอะไรจากปลาคาร์ฟที่กระโจนครั้งเดียวก็ข้ามประตูมังกรได้ อูปีนออดรู้สึกท่วมท้นขึ้นมาไม่ได้ การได้เป็นพนักงานของเถิงตาถือเป็นความภาคภูมิใจของใคร หลายคนโดยเฉพาะชาวเมืองจิงโจว เพราะการขยับขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วของเถิงตาในจิงโจวทำให้กิ่งก้านของพวกเขาทะลวงเข้าไปในหลายอุตสาหกรรมจน ชาวเมืองสัมผัสได้อย่างลึกซึ้ง ข่าวลือเกี่ยวกับเถิงตาในโลกภายนอกเริ่มเว่อร์วังขึ้นเรื่อยๆ บางคนบอกว่าเถิงตาให้เงินเดือนสูงมากอย่างน้อยก็1 เท่าตัวจากบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกัน บ้างก็บอกว่าสวัสดิการของเถิงตานั้นเยี่ยมยอดสุดๆมีงบที่เบิกได้มากมายมีเงินอุดหนุนและโบนัสเถิงตามีให้ทุกอย่างที่คิดออกและยังให้เกินจากนั้นอีก บ้างก็ว่าเถิงตาไม่สนับสนุนให้มีการทำงานล่วงเวลาพนักงานบางคนถึงกับมองว่าการทำงานล่วงเวลาเป็นเรื่องน่าขายหน้ามาก ที่เวอร์สุดๆเลยคือทุกคนที่เข้าเถิงตาไม่ว่าความสามารถจะธรรมดาแค่ไหนก็จุติใหม่ได้ในเวลาสั้นๆแน่นอนว่าโลกภายนอกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับข่าวลือพวกนี้ แต่มันกลับทำให้สภาพจริงๆของเถิงตาดูชวนสับสนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะข่าวลือพวกนี้เวอร์เกินจนคนแยกไม่ได้ว่าอันไหนจริงอันไหน ไม่จริง รังแต่จะทำให้ผู้คนกระตือรือร้นอยากเข้าเถิงตามากขึ้น หลายคนอยากมาเมืองนี้เพียงเพื่อจะได้ตำแหน่งดีๆในเถิงตาอูปีนอรู้ดีว่าข่าวลือทั้งหมดเป็นเรื่องจริง เพียงแต่มันขัดกับความคิดพื้นฐานของคนทั่วไปเลยไม่มีใครเชื่อ จากการเผยแพร่จิตวิญญาณของเถิงตา พนักงานส่วนใหญ่เริ่ม ชินกับตัวตนที่แท้จริงของบอสเผยและเก็บเรื่องสวัสดิการเถิงตาเป็น ความลับจึงทำให้คนภายนอกรู้เรื่องของเถิงตาได้ยากขึ้นไปอีก พอเห็นบอสเผยไม่ทำตัวให้เป็นจุดเด่นเหล่าพนักงานก็ยิ่งทำตัว ไม่ให้เป็นจุดเด่นเข้าไปใหญ่ ใครจะกล้าออกนอกหน้าเกินบอสเผยล่ะ ที่เถิงตาได้ดิบได้ดีขึ้นมาขนาดนี้เป็นเพราะบอสเผยอย่างน้อย 70%และคนอื่นๆอีก 30%ผู้คนมากมายจากภูมิหลังต่างกันและนิสัยต่างกันพยายามเต็มที่ จนผ่านการสอบคัดเลือกพนักงานเถิงตา จากนั้นก็ได้รับการฝึกจิตวิญญาณเถิงตาเหมือนกันหมดก่อนจะค่อยๆซึมซับวัฒนธรรม ภายในจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของเถิงตา อูปีนอเองก็เช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากๆ ระหว่างที่มองฝูงชนจอแจอูปีนอก็ตระหนักว่าเถิงตากำลังเปลี่ยนแปลงทั้งเมืองอย่างเงียบๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับวัตถุและระดับจิตวิญญาณ ในระดับวัตถุเถิงตารับพนักงานเพิ่มอยู่เรื่อยๆและให้เงินเดือนดีมากพนักงานที่มีรายได้สูงก็จะเริ่มใช้จ่ายมากขึ้นเพราะชีวิตมั่นคง แล้วซึ่งก็จะไปกระตุ้นการพัฒนาของอุตสาหกรรมอื่นๆในเมืองจิงอ โจวรวมถึงสภาพเศรษฐกิจโดยรวม และเถิงตาก็กำลังเปลี่ยนแปลงโลกในระดับจิตวิญญาณด้วย สำหรับพนักงานแล้วการฝึกนิสัยทำงานเต็มที่และสนุกกับชีวิตเต็มที่ช่วยคลายความเครียดและความกังวล ทั้งยังทำลายวงจรอุบาท ในที่ทำงานด้วยสำหรับผู้บริโภคเถิงตานำเสนอไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นผ่านร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่โมยูเดลิเวอรี่ฟิตเนสและอุตสาหกรรม อื่นๆ อูปืนลองมองย้อนกลับไปก็ตระหนักว่าอิทธิพลของเถิงตากรุ๊ปนั้น แผ่ขยายไปทั่ว เหมือนเขาจะเริ่มเข้าใจเป้าหมายสูงสุดของบอสเผยแล้ว แต่ดูจากสภาพการตอนนี้เป้าหมายนั้นยังอยู่อีกไกลอิทธิพลของเถิงตากรุ๊ปยังรวมอยู่แค่ที่จิงโจวถึงจะขยายไปเมือง อื่นๆอย่างหลินเฉิงแต่อิทธิพลในเมืองอื่นๆก็ยังจำกัดอยู่อูปีนอเดาว่าน่าจะเป็นเพราะบอสเผยกำลังใช้จิงโจวเป็นพื้นที่ ทดลองและพยายามสร้างระบบนิเวศแบบปิดขึ้นมาที่นี่ ถ้าเป็นผู้ประกอบการคนอื่นคงจะขยายแฟรนไชส์ร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ไปทั่วประเทศหาโอกาสลงทุนรีบสร้างอิสรภาพ ทางการเงินและใช้ชีวิตอย่างสุขสันต์แต่บอสเผยไม่ได้คิดแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินเป้าหมายของเขาเป็นเป้าหมายระยะยาวกว่าและลำบากยากเข็ญกว่ามาก เพราะงั้นในฐานะพนักงานฝ่าย HR นอกจากจะจัดการงานประจำวันแล้วเราต้องช่วยแบ่งเบาภารกิจในการส่งเสริมจิตวิญญาณเถิงตาด้วยเพื่อเผยแพร่จิตวิญญาณนี้ไปให้ทั่วไม่ใช่แค่ในหมู่พนักงานเถิงตาต้องเผยแพร่ไปให้คนอื่นๆด้วยทำเป้าหมายสูงสุดของบอสเผยให้เป็นจริงดีกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่อูปีนอรู้สึกชัดเจนถึงความรับผิดชอบต่อสังคมที่ ตัวเองมี ก่อนหน้านี้เขาเป็นแค่พนักงาน HR ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่วิ่งไปทั่วคอยดึงตัวพนักงานจากที่อื่นคอยไล่พนักงานออกและสั่งลด เงินเดือนเพื่อทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากเจ้านาย เขาคิดเพียงแค่ว่าจะทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จจอได้ ยังไงเพื่อที่จะได้มีเงินใช้จ่ายและจุนเจือครอบครัว เรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นค่อนข้างคลุมเครือ แต่ตอนนี้อูปีนอไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้า เขาจึงมีพลังในการตามหาคุณค่าของตัวเองและทำอะไรที่มีความหมายจริง ๆ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือหลังจากซึมซับจิตวิญญาณเถิงตาจากบอสเผยมาเป็นเวลานานเขาก็อดใจรอแบ่งปันจิตวิญญาณนี้กับคนอื่นแทบไม่ไหว ไม่ต่างอะไรกับตอนคลายข้อสงสัยให้เหล่านักเขียนจากเว็บจง เอียนจงเหวิน อูปืนรู้สึกว่าตัวเองควรเป็นผู้ส่งต่อจิตวิญญาณของเถิงตาให้สม กับที่บอสเผยส่งเสริมและคาดหวัง 6 โมงเย็น อูปีนอกินข้าวเย็นที่ร้านอินเทอร์เน็ตโมยูสาขาใกล้ๆหลังเคลียร์ งานเรื่องการรับคนเข้าเสร็จเตรียมพร้อมจะไปที่ชั้นเรียนเว็บจงเตีย นอจงเหวินต่อ ระหว่างการคุมสอบวันนี้อูปีนอเอาแต่คิดว่าจะทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จจอได้ยังไง หลังจากคิดแล้วคิดอีกเขาก็ตัดสินใจตีความจิตวิญญาณเถิงตาให้แตกฉานมากขึ้น อูปีนอเคยสรุปสาระสำคัญ 3 ประเด็นหลักไว้ตอนวิเคราะห์จิตวิญญาณเถิงตาเมื่อนานมาแล้วซึ่งประกอบด้วยเน้นประสิทธิภาพการทำงานและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเชื่อฟังหัวหน้าแต่ต้องมี ความคิดเป็นของตัวเองและสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับการทำงานพร้อมวางเป้าหมายระยะยาว เอกสารลับสุดยอดนี้ส่งต่อกันลับๆในหมู่พนักงานของเถิงตามา พักใหญ่แต่ห้ามโพสต์ลงเว็บบอร์ดภายในบริษัทและเผยแพร่ทาง อินเทอร์เน็ต อูปีนอนเน้นไว้ด้วยว่าไม่ใช่เอกสารสอนงานเป็นแค่ความเข้าใจแบบผิวเผินใช้เป็นแนวทางอ้างอิงเท่านั้นไม่ควรมองว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องและไม่ได้นำเสนอแนวคิดที่แท้จริงของบอสเผย การตีความจิตวิญญาณของเถิงตานั้นทำได้แค่ตีความให้ ใกล้เคียงความคิดของบอสเผยมากที่สุดห้ามคิดว่านี่คือทั้งหมดแล้ว หยุดตีความ อูปีนอคิดว่าตอนนี้ควรจะก้าวต่อไปอีกขั้นเพราะสภาพแวดล้อม เปลี่ยนไปแล้ว น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับพนักงานใหม่ที่จะเข้าใจจิตวิญญาณ เถิงตาอย่างถ่องแท้แม้จะได้อ่านคำอธิบาย เมื่อเทียบกับพนักงานเก่าแล้วเหล่าพนักงานใหม่จะขาดประสบการณ์การทำงานโดยตรงกับบอสเผยซึ่งในอนาคตก็น่าจะหา โอกาสแบบนั้นได้ยากเถิงตากรุ๊ปนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าบอสเผยย่อมมีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะขึ้นชัดเจนว่าจะมีก็แต่พวกหัวหน้ากิจการเท่านั้นที่มีโอกาสได้เข้าพบบอสเผย พนักงานใหม่ส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้คุยกับบอสเผยจึงไม่มีทางรู้ว่าบอสเผยตัดสินใจเฉพาะเจาะจงอะไรยังไงแล้วจะเข้าใจจิต วิญญาณที่บอสเผยต้องการถ่ายทอดได้ยังไง เพราะงั้นอูปีนอจึงคิดว่าต้องอธิบายจิตวิญญาณเถิงตาเพิ่มเติมอีก เพื่อแก้ปัญหานี้การจะทำแบบนั้นต้องบันทึกคำพูดและการกระทำของบอสเผย ทำเป็นหนังสือไว้ให้พนักงานใหม่ใช้เปรียบเทียบเนื้อหาจิตวิญญาณ เถิงตากับคำพูดและการกระทำของบอสเผยเพื่อที่จะได้รับรู้แนวคิดที่ ถูกต้องยิ่งกว่าเดิม ก็เหมือนกับการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ต้องเอาคำศัพท์ไปใส่ ในประโยคตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้มากขึ้น แต่อูปีนอคิดว่าแค่ตัวเขาคนเดียวนั้นไม่พอ ถ้าแค่สรุปประเด็นสำคัญไม่กี่อย่างก็พอไหวแต่ถ้าจะเขียนเรื่องราวให้ชัดเจนแจ่มแจ้งและไม่ยืดยาดน่าเบื่อก็ต้องอาศัยทักษะ เฉพาะทาง เพราะงั้นอูปีนอเลยแวะมาที่คอร์สอบรมนักเขียนเว็บจงเตี่ยนอจงเหวิน เขาใช้จิตวิญญาณเถิงตาแนะนำแนวทางให้นักเขียนหลายคน ยังไงก็น่าจะมีนักเขียนสักคนสนใจร่วมงานสุดยิ่งใหญ่นี้ คนที่เหมาะน่าจะเป็นซุยกุยงอที่เขียนเฟมผีเสื้อหลังได้แรงบันดาลใจจากจิตวิญญาณเถิงตาไป